ค่ะแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับ ที่น่ารักทุกท่าน วันนี้แม่อังนะคะ มาอัปเดตอาการป่วยของลูกชาย บอกว่าวันนี้ดีขึ้นแล้ว อัปเดตอาการลูกชาย เช้านี้ไม่มีไข้ แต่ยังมีอาการเจ็บคอขอบคุณทุกความเป็นห่วง ทุกคนนะคะ เดี๋ยวก็หายนะคะคนเก่งแม่อังบอกนะคะเนาะ โอ้ยขอบคุณทุกความห่วงใยลูกชาย ฉีดยาฆ่าเชื้อแล้ว เดี๋ยวก็หายจ้า กำลังใจลูกชาย จุดจบสายแข็งนะคะของเรา เอ็นดูเด็กป่วย แม่อ่างบอกนะคะ ไม่ไหวบอกไหวพาเด็กไปหาหมอ เห็นไหมคะ โอ้ยลูกชายของเรา สู้ๆ งานเยอะนะคะ ลูกก็เลยนะคะไม่สบาย ก็ขอให้ลูกหายไวๆนะครับ ขอบคุณทุกความเป็นห่วงที่มีให้ลูกชาย แม่แม่ เอฟ ซี เป็นห่วง หายไวๆ แม่แม่รักและห่วงใยเสมอค่ะนะคะ หายไวๆนะครับ คุณแม่ดูแลเก่ง น้องไลอันหายไวๆนะครับ แม่แม่ เอฟ ซี เป็นห่วงลูกนะคะ ขอให้ลูกหายไวๆเด้อจะไม่ไหวบอกไหวนะคะ พาเด็กป่วยไปหาหมอวันนี้แม่อังก็มาอัปเดตอาการของลูกนะคะ ทุกคนเป็นห่วง คิดถึงขอให้หายเจ็บคอไวๆ อืม ให้ดื่มน้ำมะนาวผสมน้ำผึ้งนะแม่อัง ให้หายไวๆน้ำอุ่นนะคะ หายไวๆพักผ่อนนะครับนะคะ วันนี้อัปเดตอาการล่าสุดของลูกชายแม่อังก็มาแจ้งแม่แม่ เอฟ ซี ให้หายเป็นห่วงลูกแล้วนะครับ คนเก่งของแม่แม่ อืม ใจสู้หรือเปล่านะคะ <laughs> ไม่ไหว ไม่ไหวบอกว่าไหวแม่อังว่า <laughs> โอ้ยรับผิดชอบงานนะเนาะสงสารลูกจังเลยนะคะ แม่แม่ทุกคนก็เป็นห่วง ไปหาหมอแล้วนะคะ เดี๋ยวก็หายนะคะ งานลูกเยอะนะคะเนาะ โอ้ยทุกคนก็เป็นห่วงอวยพรให้ลูกหายไวๆ เอฟ ซี ห่วงใยลูกชาย แห่งชาติของเราไรอัลกาจบัณฑิตหนุ่มน้อยหน้ามนคนขยันคนน่ารักของแม่ๆคลิปนี้แอดยาก็อัปเดตอาการล่าสุดจากแม่อังนะคะ เป็นห่วงเสมอทุกคนบอกเป็นห่วงเสมอ ขอบคุณแม่อังที่มาบอกเล่าอาการของลูกชายให้รับรู้คลายความกังวลให้หายไวๆ อัปเดตอาการน้องจนกว่าจะหายเป็นปกตินะแม่รอฟังข่าวอยู่ ความห่วงใยหายไวๆ ขอให้หนูไรหนูอันหายไวๆ ทานยาพักผ่อนนะลูกหายไวๆนะคนเก่งของแม่ๆ ขอให้หนูหายไวๆนะคะ ขอให้หมอให้ยาฆ่าเชื้อกิน ใช่ค่ะแม่อัง บอกว่าลูกดีขึ้นแล้วนะคะแม่อังมาอัปเดตอาการ ถือว่าได้พักผ่อนด้วยนะจ๊ะ กินยาพักผ่อนหายไวๆ ขอบคุณแม่อังที่มาอัปเดตอาการของลูกตลอดนะคะ ให้แม่เป็นห่วง คลิปนี้ก็ขอจบที่เพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกคำเป็นความห่วงใยและคำอวยพรจากแม่ๆ ก็ขอให้ลูกชายหายไวๆนะคะ ขอบคุณค่ะ